โยสวัสดีครับ อยู่กับชาไม่เย็นนะครับเมื่อกี้อยู่กับ soul knight เมื่อกี้นี่ขอพูดสักหน่อยนะ พี่ขออภัยที่พี่ไม่ทำคลิปเบาเพราะพี่มีนานเยอะ โอเคเป็นสิ่งที่อยากพูดมานาน แล้วก็พี่จะบอกว่าคืออันนี้พี่ได้เปลี่ยนแปลงแล้วว่าเพราะว่าพี่จะเปลี่ยนแค่สามตัวละครพอ อ่ะโออื่นมันเยอะเกินไปแล้วก็พี่ไม่อยากพูดเยอะ โอก็ไม่ฟรีนะ โอเค โอคอนจะคือโอคอนที่มองว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะดีค่อนข้างจะโกงอยู่แต่ของพี่นะคนอื่นไม่เหมือนกันนะเว้ยไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน แต่ว่าอย่าเสียเวลาเถอะ ข้าหรือจิงจาจิจิงนินจาเป็นตัวละครค่อนข้างจะดี แล้วเป็นตัวละครที่ที่เอาไว้ ให้เป็นตัวที่ใส่ใส่กระสอบทรายมาก มาพูดความสามารถเถอะสามารถความสามารถแล้วก็พลังพิเศษอีกตัว พลังคือหนึ่งเลย skill นี้คือการพุ่ง และถ้าเราเกิดโดนพุ่งไปโดนศัตรู จะสามารถอีอโนมะได้เลย แบบที่เราไม่ได้อีเอง ข้อนี้เอาไว้หนีหรือเอาไว้ซื้อโอได้หรือมาเยอะก็ได้ ถ้าเราถ้าเกิดว่ามาฆ่าโอได้ครั้งเดียวคือไอครั้งเดียวจะสามารถใช้มันประมาณห้าร้อยเลยก็คือสุดห้าครั้ง ใช้ห้าร้อยว่าโอตายให้ได้คือครั้งเดียว skill สองสีร่างโครง skill ที่ค่อนข้างดีเพราะร่างโครงจะไม่สไลด์ไปไหนเลย เป็นโอคนที่เอาไว้มีประโยชน์ทีมก็คือเอาไว้เป็นเอ่อถืออาวุธให้เรา แล้วที่มันใช้พลังงานที่โคตรเยอะมากเลย เยอะเกินไปด้วย สาร ล่องหน สิ่งที่ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ล่องหนถ้าใครใส่ล่องหนก็จะใช้ได้นะครับ ใช้คนที่เขาอ่ะ กลัว แล้วก็ลืมบอกท้ายคือเลือดของมันเลือดเขามีห้าค่อนข้างจะไม่ดีเลยเพราะว่าตัวคนที่ค่อนข้างจะอ่อนอยู่นะอือคนอ่อนคือความสามารถไม่ได้อ่อนเว้ยอ่อนว่า เลือดเขาน้อยคือ มันจะโอกาสได้อาสูงมากแล้วกรอบค่อนข้างจะน้อยคือโอกาสอายโคตรสูง พลังงานสมน้อยค่อนข้างจะดีอีกคิดค่อนข้างจะดี ความสามารถอีกตัวของมันก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไอใส่ เอออะไรวะเดี๋ยวนะไม่ใช่ถ้าเกิดว่ามันถือถือเออว่าไม่ใช่ ก็คือถ้าเกิดศัตรูถือปืนแล้วยิงใส่เรามา เราสามารถสวนกลับคืนได้ สวนกลับคืนได้เป็นสีสีเหลืองครับ แล้วก็ผู้ท้ายคือ อาวุธที่มันใช้ ถ้าเราถึงอัปเกรดสูงสุดจะสามารถใช้ได้สองครั้ง ถ้าไม่ได้อัปเกรดสูงสุดจะเป็นได้สองครั้ง นี่คือสามครั้งเนี่ย ครับ โอเค ไปตัวออกไปกันเถอะตัวที่สอง นักรบแห่งสงครามหรือชื่อเขาควรนะครับ เป็นตัวละครที่ข้างๆใส่แท้งแบบโอเอ็มเลยแค่สองมีแค่สอง skill และความสามารถพิเศษ แล้วก็เลือดก็ค่อนข้างจะดีเกราะก็ค่อนข้างจะดี พลังงานก็ค่อนข้างจะไม่ดีเท่าไหร่ อีกเรื่องก็เหมือนกันครับ ความสามารถความสามารถของสองอันก็คือหนึ่งเลย ความสามารถนี้จะเป็นสามารถที่ว่าจะเป็นพายุแห่งสงคราม อันนี้เอาไว้ปัด อันนี้เอาไว้ปัด skill ของโอเว้ยเพราะมันจะใช้อะไรมาถ้าจะปัดได้ทุกอย่างเลย แต่เราอย่าอยู่ใกล้โอดีกว่าเพราะมันจะบางครั้งมันจะปัดไม่ได้เหมือนกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ถูกโจมตีก็เป็นโล่ให้เป็นโล่ให้ ต่อไปอันที่สองความสามารถที่สองก็พุ่งใส่โอ skill นี้เอาไว้สู้กับโอที่มัน โอที่เอาไว้โอที่อยู่ไกลๆอ่ะเราขี้เกียจจะไปเราขี้เกียจจะเดินไปหามันแล้วกลัวจะโดน skill มันด้วย เอาไว้พุ่งครับ แล้วความสามารถพิเศษของมันก็คือ เอาไว้เอาไว้เดาง่ายคือความสามารถพิเศษของเขาเป็นการสามารถที่ ความบ้าคลั่งสงคราม มันจะเป็นหล่อแห่งหล่อหนึ่งมันถ้าถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่ถ้าจะเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์ได้คือก็อีก่อน อีมันอีมันแค่อีเรื่อยๆอีได้แล้ว มันจะเกิดกับความบ้าคลั่งแล้วเลือดจะเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งบวก แล้วความเร็วจะเพิ่มขึ้นแล้วเมจจะแรงขึ้นก็คุณเท่าค่อนข้างจะโหดเลย แต่นะว่าโอคนนี้เอาไว้ใส่ใส่ปะ กระสุนเลย มาโอคนที่หนึ่งกันทุกคนไปกันเถอะตัวละครที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งคาเมเลียคาเมเลีย หรือไอ้ไอ้กบก็ได้ ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะให้ค่อนข้างโคตรโกงรู้เลือดจะน้อยบ้าง แต่ ความสามารถของมันค่อนข้างจะดีมากของสุดๆเลย มันแข็งแกร่ง เลือดมีแค่สี่กรอบมีแค่ห้าเลือดพัฒนามีแค่สองร้อยสิบสี่เอกคิดแค่สาม รู้เลือดรู้ค่าจะกระจอกไอ้ความจริงโหดมากนะ skill สามารถหนึ่งเลยหนึ่งจะกลายเป็นซาลาสามารถนี้จะเป็นการโล่ มันก็เหมือนเราสร้างเราก็เหมือนนั่งหุ่นยนต์แหละไอ้ไอ้นายนี่สามารถให้เราแบบชุบเลย อันนี้เอาไว้เป็นอันนี้แนะนำไว้ใส่แท้งที่โคตรดีเลย ถ้าเราเกิดว่า <coughs> เธอกระโดดไปด้วยมัน เราจะกระโดดด้วยเราจะได้ลูกน้องของสลามาช่วยด้วย ถ้าถ้าเราถ้าเราปีกก็มันจะระเบิด ความสามารถที่สอง กลายเป็นโบความสามารถที่ค่อนข้างจะดีเพราะว่ามันเอาไว้สู้กับบอสที่ค่อนข้างจะกุมภาษาโอมาก ถ้าใช้ skill ใช้ skill ก็มันจะเป็นการ heal ตัวเองก็คือที่ heal ก็คือถ้าถูกโจมตี heal มันจะ heal เองเว้ย ค่อนข้างจะประโยชน์มากเลย อันที่สามไม่รู้ว่าคืออะไรพี่ไม่เคยใช้ มันจะการล่าเป็นนรกเนี่ยไว้สู้กับมัน ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมาก มันแข็งแกร่งมีดาบใหญ่แข็งแกร่งมาก สู้แข็งแกร่ง ที่ร้องไห้เพราะมันเป็น ทุกความสามารถนะ สามารถนี้เมื่อยืนอยู่ในระยะการโจมตีของ จะมีความเสียหายจะค่อยๆเพิ่มขึ้นและระยะเวลาจะนานขึ้นครับ และปืนของเจ้าตัวนี้จะมีส่วนสองหมวดหมวดที่หนึ่งจะหมวดธรรมดา ยิงแล้วจะมีสโลว์บ้างแล้วหมวดที่สองจะมียาพิษ อันนี้เสียหน้าเสียอันไปสองอันนะครับ เราจะเปิดร่างเห็นแข็งแกร่งนะครับ ร่างเลย มันเป็นรถที่แข็งแกร่งคือจะฟันแรงขึ้นประมาณถึงยี่สิบค่อนจะแรงอีกที่ค่อนยี่สิบเลยโคตรแรง กระโดดครับ มันประโยชน์มากเอาไว้เป็นสายแท้ง ดีมากครับ นี่ขอขอจบนะครับถ้าใครชอบเออคอนไหนก็บอกพี่ได้นะครับ นี่ก็เขาจะไหน นี่ ถ้าใครชอบเออละครไหนที่ชอบมากก็ นะแล้ว skin มันเออก็เท่มากเลยครับทีนี้ก็ลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแล้วกดติดตามด้วยนะครับ Goodbye.